I've been fucking on some popping pills, man, I feel it's like a rock star. All my brothers got that gas.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันกับเตยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เตยจะมีสาระ หรือว่าที่ดีๆ มาฝากลูกค้านะคะสำหรับรถ Toyota Revo นะคะ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ น้องเตยเพชรยนต์ค่ะ หรือว่าหมวยเตยนั่นเอง วันนี้เราอยู่กันที่ช่อง เตยกระบะมือสองเกรด A นะคะ ลูกค้าเราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เราก็วันนี้เตยไม่ได้มาขายรถ แต่ก็จะแอบแฝงขายรถด้วยนิดหน่อยนะคะ ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ช่องของเตยด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เตยด้วยนะคะอ่ะเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ วันนี้เตยมาอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์กับรถคันนี้นะคะ Toyota Revo นะคะ กับปัญหาที่ชอบเกิดนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ขับรถ Toyota Revo อาจจะเจอบ้างนะคะ หลักๆ เตยแจ้งก่อนว่าเตยเคยอยู่กับอู่ซ่อมรถหรือว่าเป็นหัวหน้าช่างยนต์มาก่อนนะคะ อยู่ประมาณ 2 ปี พอจะรู้เกี่ยวกับเครื่องยนต์นิดหน่อยสำหรับตัวผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ ก็จะมีเคล็ดลับมาฝากลูกค้านะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน้ำหายของ Toyota Revo ทำไมถึงเกิดบ่อยแล้วเกิดจากอะไรนะคะ การเกิดอาการน้ำหายนะคะ ส่งผลให้กับเครื่องยนต์ถึงกับว่า overheat หรือว่าน็อกไปก็เลยก็ว่าได้ ความร้อนขึ้น หรือว่าอีกศัพท์หนึ่งเขาเรียกว่า overheat ของศัพท์ช่างนะคะ การเกิดน้ำหายของ Toyota Revo ค่อนข้างเกิดบ่อย เจอบ่อยมากในการที่แบบตอนที่เตยทำการซ่อมรถ หรือว่าช่วงหลังๆ ก็ยังมีลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามว่าทำไมรถเขาถึงมีอาการน้ำหาย น้ำยุบหาย หรือว่าเดินทางไกลถึงกับเครื่อง overheat เครื่องพังไปเลย น้ำเข้าระบบเครื่องไปเลยก็มีนะคะ การเกิด อาการน้ำหายนะคะ อีกระบบหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบ EGR ระบบ EGR คืออะไรนะคะ ระบบ EGR คือการเอาไอเสียมาเผาไหม้ ทำการเผาไหม้ใหม่ เพื่อให้เป็นไอดีนะคะ วนเข้าในเครื่องยนต์ของเราเพื่อใช้งาน มันจะลดภาวะโลกร้อนได้เป็นระบบอีกระบบหนึ่งของรถนะคะ ที่มีมาก็ไม่ใช่แค่ Toyota Revo นะคะ มีไม่ว่าจะเป็น All New Isuzu หรือว่ารถรุ่นไหนๆก็มีนะคะสำหรับระบบ EGR เนาะเขาทำขึ้นมา แต่ว่าระบบ EGR หรือว่า ปัญหาน้ำหายของ Revo ทำไมถึงเกิดบ่อย มาอาจจะเป็นเพราะด้านในของระบบ EGR หรือว่า Cooling EGR นะคะ มันเป็นเหมือนแผงรังผึ้งบางๆ ค่อนข้างบางสำหรับรุ่นนี้นะคะทำให้เกิดว่าถ้าเกิดแรงดันแบบถี่ๆหรือว่าเขม่าสวนเยอะๆ หรือว่าประมาณนี้มีแรงอัดสูงๆทำให้แผงด้านในที่เป็นเหมือนรังผึ้งบางๆ นั้นชำรุดเสียหายหรือว่าขาดได้ ก็เลยทำให้ระบบน้ำไหลเข้าไปในระบบ EGR เข้าไปในท่อไอเสีย ถึงร้ายแรงไปถึงกับทำให้ไหลเข้าไปในเครื่องน้ำระบบน้ำไหลออกทางท่อไอเสียเลยก็มีนะคะ แนวทางแก้ปัญหานะคะก็ง่ายๆสำหรับ Toyota Revo นะคะ มันจะมีระบบ EGR เนาะเราก็สามารถใช้แผ่นนี่เดี๋ยวตัวจะขึ้นให้ตรงนี้ให้ดูนะคะ แผ่น EGR หรือว่าแผ่นอุด EGR นะคะ อุด EGR เราจะอุดฝั่ง ID 1 จุดก็ได้ ฝั่งไอเสีย 1 จุดก็ได้ แต่ Toyota Revo จะมีทั้งหมด 4 จุดนะคะ หลักๆจะมี 4 จุดเนาะ ฝั่ง ID 2 ID 2แล้วก็ฝั่งไอเสียอีก 2 นะคะ เราปิดแค่การไหลเวียนของID กับไอเสียแค่นั้นนะคะ แต่ว่ามอเตอร์ EGR ก็ยังทำงานปกตินะคะ แต่ก็ยังมีแต่อีกนะคะ แต่สำหรับรถที่ปี 19 ลงมา นับตั้งแต่ปี 19 18 17 16 ไล่ลงมาเรื่อยๆสำหรับเครื่อง Toyota Revo มันก็จะไม่ทำให้เกิดไฟโชว์เนาะในการที่เราปิด อุด EGR หรือว่าปิดระบบ EGR จะไม่ทำให้การมีไฟโชว์ที่หน้าปัดเรือนไมล์ของเราตรงนั้นจะไม่มีไฟโชว์นะคะ ก็ยังมีแต่อีก เพราะว่าถ้าเป็นรถตั้งแต่ปี 2020 ขึ้นมานะคะ 2020 Toyota Revo หรือว่า Fortuner ที่เป็นเครื่องยนต์ปี 2020 ขึ้นมานะคะ ถ้าเราทำการอุด EGR จะทำให้เกิดไฟโชว์ทันที ไฟโชว์เดี๋ยวเตยให้ขึ้นให้ดูตรงนี้อีกรอบนึงว่าไฟรูปไหนนะ ไฟรูปนี้นะคะ ถ้าเราอุด EGR หรือหยุดการทำงานของระบบ EGR จะทำให้ไฟรูปนี้โชว์ที่หน้าปัดเรือนไมล์ของเรา จะทำถามว่าไฟโชว์อุด EGR แล้วไฟโชว์เกิดปัญหาอะไรกับเครื่องไหม ไม่ได้มีผลอะไรกับเครื่องยนต์นะคะ แต่เพียงแค่ว่าเขามาทำเป็นระบบใหม่ขึ้นมา ถ้าอุด EGR ในรถตั้งแต่ Toyota Revo 2020 ขึ้นมาจะทำให้เกิดไฟโชว์ เพื่อแจ้งเตือนว่าการทำงานของระบบ EGR ขัดข้องหรือว่ามีปัญหาเท่านั้นเองไม่ได้ส่งผลอะไรกับเครื่องยนต์ แนะนำว่าถ้าจะทำการ อุด EGR สำหรับรถ Toyota ปี 2020 ขึ้นมา ให้ทำการปิดโค้ดหรือว่า remap นั่นเองนะคะ remap ปิดแค่ระบบ EGR แค่จุดเดียวแค่นั้นเพื่อไม่ให้เขาทำงานหรือว่าหยุดการทำงานแบบสิ้นเชิงของเขานะคะ ไม่ได้ส่งผลอะไร อาจจะเป็น ปล่อยให้ไอเสียออกสู่อากาศมลภาวะมลพิษบ้าง แต่อาจจะส่งผลดีต่อเครื่องยนต์ของเรา เราก็ควรจะ แลกได้เนาะ ค่ะ ก็ถ้าเป็นรถโตโยต้าปี 2020 ขึ้นมานะคะ แนะนำว่าถ้าอุด EGR ล้างท่อร่วม ID อุด EGR มาแล้ว แนะนำให้ลูกค้านะคะ remap ปิดโค้ดหรือว่าปิดการทำงานของระบบ EGR เพื่อไม่ให้เกิดไฟโชว์ที่หน้าเรือนไมล์ของเรานะคะ ไฟโชว์ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อเครื่องยนต์นะคะ แต่ว่าถ้าในระยะเวลานานเราเกิดไม่ได้ปิดไฟโชว์ ไฟก็ยังโชว์อยู่นั่นเรื่อยๆ ในณเวลาหนึ่งรถเราเกิดมีปัญหาแล้วระบบอื่นๆ มีการผิดปกติ เราจะไม่ทราบได้ว่าไฟตรงนี้มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าเครื่องยนต์มีปัญหาเราจะไม่ทราบได้ เพราะว่าเราก็จะเห็นไฟโชว์ของ เราก็จะคิดว่าไฟโชว์ตัวนี้เป็นของ EGR นะคะ ควรปิดนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดไฟโชว์ ระบบอื่นๆ เราจะได้แจ้งเตือนว่าถ้าเกิดมีปัญหาไฟจะโชว์ขึ้นมา เราจะได้ทราบได้ว่าเป็นของระบบไหนนะคะอ่ะ ทริคนี้ก็มาฝากกับ ลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านไหนมีประสบการณ์เกี่ยวกับระบบ EGR หรือว่าระบบเครื่องยนต์อื่น ๆนะคะ ฝากมาแชร์ให้เตยบ้างนะคะ เตยจะได้มีแบบทริคดีๆ มาฝากลูกค้านะคะ หรือว่าข้อมูลอื่นๆ กับระบบอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นกรองอากาศเซ็นเซอร์ Air 4 หรือว่าระบบ EPS รวมไปถึงท่อ อินเตอร์มีทำไมอะไรยังไง เตยอาจจะไปหาข้อมูลมาฝากลูกค้าอีกนะคะ ว่ามันดียังไง หรือว่ามีปัญหาอะไรแก้ตรงไหนเราจะได้มาแชร์กัน ลูกค้าท่านไหน สนใจก็หรือว่าเป็นข้อมูลนี้เป็นผล เป็นทริคหรือว่าเป็นผลอะไรดีๆ กับลูกค้านะคะ ฝากลูกค้าด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องของเตยด้วยนะคะ มีทริคดีๆ หรือแนวทางแก้ปัญหาเกี่ยวกับเครื่องยนต์เดี๋ยวเตยจะนำมาฝาก หรือว่าลูกค้านำมาแชร์กับเตยได้นะคะ เตยก็ผู้หญิงตัวเล็กๆ เคยเป็นหัวหน้าช่างยนต์มาก่อน ก็พอจะทราบบ้าง หรือว่าลูกค้าท่านไหนสนใจรถมือสองเกรด A พรีเมียมนะคะ แนะนำมาหาเตยได้นะ รถเราเกรด A พรีเมียมรถหน่วยงานประวัติศูนย์เช็คได้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้เรารีวิวตามจริงทุกๆคันนะคะ ฝากลูกค้าด้วยนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยค่ะ 0622619646 เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้ ยินดีบริการให้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ฝากด้วยนะคะ ช่องเตยกระบะมือสองเกรด A ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเตยหาทริคดีๆ หรือข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับรถยนต์มาฝากนะคะ ขอบคุณค่ะ